อืมสาโพดพี่น้อง มึงพี่น้อง ยิงนกอยู่หันตัวหนึ่ง ตัวนี้บินมาตำด่างข้าเจ้าเสย เอาก่อนเอาก่อน มาพี่น้องมาตามนกตัวที่เขายิง ยี่สิบ ยี่สิบแปดเมตร ยิงจาก นกเป็นสิบมันบินขึ้นจากข้างรถผมนะผมบ่เห็น ยิงครั้งแรกในชีวิตด้วยในมือซ้ายพร้อม เรียบร้อย ผมใส่มือซ้ายยิงเลยดิ วางชนะกระจก เอามือขวาปิดตาเจ้าของ ยิงด้วยมือซ้ายบัน โอ้โหนัดแรกในชีวิตเลยที่ผมยิงมือซ้ายพี่น้องเลย อยู่อยู่กับมองครับ ข้อขาด ข้อหักเลยครับ สองแต้มครับ โอ้นกหลายอีหลีให้นี่ ผมบ่เห็นไหม <laughs> มีบินขึ้นไปตำดางให้เจ้าพ่อ ปลดเอาแล้วครับ ของพ่อผมนี่แหละ ดังก็ได้ งานขี้ไก่เห็นเพิ่นอยู่เจ้าของหน้านี่แหละพ่อ โอ้ยางบนหอดรถด้วยครับ เอาว่างผาดสินี่ นี่นั้นบินขึ้นจากข้างกอหญ้าหน้านานี่ครับ โอ้ตายตาย สองแต้มครับหนึ่งนัดสองแต้ม ประมาณนักคิดว่าจังใดแล้วเนาะพี่น้อง ใช้ละทางขึ้น สองแต้มใสๆพี่น้อง นี่ ซุ่มนกนะมันบินขึ้นจากน้ำมันนี่ได้ครับนี่ ตัวที่ผมยิงมันบินขึ้นจากนี่แหละ แต่ว่านกเนี่ยเต็มเนี่ยผมเขามาผมบ่เห็นพี่อยู่น้ำมันนี่ก็มีผมเนี่ยหาบ่เห็นที่แรก โอ้ยหลายหลายนกหน้าทง สมพ่อพอผมบอกว่าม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 ันนกหลายคักว่าซั่น ซุ่มไห้หน้าบ่มีเข่านะว่าซั่น ผมเห็นตัวเดียว ยืนอยู่ผมผมกำลังสิยิงมันละบินหนีบ่ซุ่มหมู่นี่ละบินขึ้นน้ำนะครับท่านบินไปลงหันตัวมันถือผมยิง ซุ่มซุ่มอยู่นี่บัดนี้ผมยิงปังมันละบิน บินส้นพอดีเลย หากินง่ายๆครับ เอาด่างเพิ่น ไปพี่น้องมื้อนี้มาแล้วล่ะเขาเมื่อเอาในบ้านดีกว่า ยังเศร้าอยู่เด้อครับมื้อนี้ เข้าบ้านแล้วเด้อพี่น้องครับ ขอบคุณหลายๆที่เข้ามาชมคลิปนี้ครับ บ่ได้มีช็อตให้ยิงถือดอกมีแต่ต้นคลิปนะยิงหกสิบกว่าเมตร บ่ถือ แต่คลิปนี้ยิงไกลถือเสย ขอบคุณหลายที่เข้ามารับชมครับสวัสดีครับ